ในความฝันน่ะมันได้ยินว่า สิให้
โอ้สิแบ่งหน้ากัน
สิแบ่งนาสิให้ลูกชายนี่
สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสวัยพารวยครับ เมื่อนี้มาตาม แนวทางน้อง ของน้องไผ่ ฝันแล้วว่าสั่นครับ FC ครับผม งวดที่ผ่านมาน้องไผ่กะ ไปโรงเรียน นะครับเนาะมาตามหาว่าเจอเพิ่นค่าไปโรงเรียนอยู่กับบ่ได้แห่งว่าจักฝันบ่ฝันคันบ่ฝันน้องไผ่เพิ่นก็เว้าบ่เป็นเด้ครับ FC ครับต้องให้เพิ่นฝันเพิ่นให้มาเว้าสู่ฟังครับ ก็ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผมมักกะจัดขัดกะพาน คันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังแรงใจในการกับน้องไผ่ด้วยครับเด้อ FC ครับ ความฝันของน้องไผ่สิเป็นยังไงไปฟังน้องไผ่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับ FC ครับ ความฝันก็คือความฝันเนาะครับเนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่า มันสิออกมาในรูปแบบใด แต่ว่าก็ขึ้นกับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ FC ครับผมขอย้ำนะครับเด้อว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับมักกะจัดขัดกะพาน นะครับเนาะเอา น้องไผ่ก็นั่งถ่ายอยู่พอดีครับ FC ครับผมไปฟังน้องไผ่สีเว้าให้ฟังครับ หวัดดีน้องไผ่ เอามามื้อนี้มาพ้อกันคันบ่มาวันอาทิตย์นี่ก็บ่พ้อเด้ เสาร์อาทิตย์เท่านั้นค่อยสิพ้อกัน นะครับเนาะ น้องไผ่ก็บ่ฮู้ว่าฝันจังใด งวดนี้ อันงวดที่แล้วได้ฝันบ่ลูก
ก็ฝันอยู่แต่หากบ่มา
พ่อบ่มาบ่ <laughs> มาอยู่บ่เห็นนี่
บ่
มาแต่วันธรรมดา
โอ้
วันเสาร์อาทิตย์บ่ได้มา เขาวะงวดที่แล้ว
ก็ เขาแต่เลขห้า
เขาจะเรียกหาตัวเดียว เอาเขาตัวเดียว บ่ไปยัง แต่ว่างวดที่มาฟังน้องไผ่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังนะครับเด้อว่าฝันจังไดครับพี่ผม งวดนี้ฝันจังไดลูก
ฝันว่าไปนา ไปนาเห็นปู่เห็นย่า
โอ้ปู่ย่าที่ตายไปแล้วนะ
บ่เพิ่นอยู่เรือน
โอ้ยังอยู่อยู่
เพิ่นนั่งกับอั่นปู่เฒ่ากับย่าเฒ่า
เออ
แต่ว่าย่าเฒ่ายังแต่ว่าปู่เฒ่าน่ะตายแล้ว
เออ
เพิ่นเห็นนั่นเพิ่นนั่งเว้ากันเว้าเรื่องที่ดินที่นานี่ล่ะ
เออ
เว้ากัน ในความฝันน่ะมันได้ยินว่า สิให้
โอ้สิแบ่งหน้ากัน
สิแบ่งนาสิให้ลูกชายนี่7 ไร่
โอ้
แล้วสิให้อั่น ลูกอั่นแม่หญิงนี่4 ไร่
โอ้ คือเว้ากันไว้หัน สิแบ่งหน้าให้ลูก
แม่น
อืม สิแบ่งให้ลูกผู้ชายเนี่ย จักไรก่อน
7
ให้ลูกผู้ชาย7 ไร่
ให้แม่ยิ่งนี่4 ไร่
ให้ผู้หญิงเป็น4 ไร่ โอ้ เพิ่นสิแบ่งให้อังซันมาต่อปู่กับย่า
แม่น ปู่กับย่า
เออ ไปนั่งอยู่เถียงนาว่ะติ
นั่งอยู่เถียงนา
โอ้
เถียงนาคือจั่งเรือนนี่ล่ะ
เออ
เขาเอาไม้ไผ่มาสานแล้วเอาอันใบไม้เห็นไหม
เออฝาแขบตอง
เออแล้วก็เอาไปมุงเป็นคือจั่งเรือน
เพิ่น เออเออ
สมัยแต่กี้
แอมฝาแขบตองมุ่งงานบ่
ครับ
อืม
นั่งอยู่เทิงเรือน
เออ
เพิ่นก็เว้ากัน บัดนี้ผมเลยจอบฟัง
โอ้
บัดนี้เพิ่นลงมาผมเลยหนี
โอ้อัน
เข้าไปอยู่ในป่ายาง
ตอนที่เห็นเพิ่นเว้ากันน่ะน้องไผอยู่ตารางบ่
อยู่ตาราง
เออ
จอบฟัง
เออ อืม
บัดนี้เพิ่นลงมาผมเลยแล่นเข้าไปอยู่ในป่ายาง
เออไปลี่
ไปลี้
โอ้ย้านเพิ่นเห็น
เพิ่นไปเห็นโพนปลวกมันใหญ่แบบอู้
โอ้โธ่
สามคนโอบพู้น
ปาดโธ่
มันใหญ่มันสูง
เออ
ไปเห็นเลข4กับเลข7
เอ้า อยู่ในโพนปลวกน่ะ
ในโพนปลวก
เอาแต่เพิ่นสิแบ่งให้ลูกชายกับลูกสาวนี่ก็ผู้หนึงได้7 ไร่ผู้หนึงได้4 ไร่
แม่น
โอ้ บัด หนีเพิ่นเข้าไปอยู่ในโพนในป่าบัดนี้ เห็นโพนปลวก
แม่น
โอ้ไปเห็นจังไดค่อยเห็นเลขอยู่โพนปลวกบัดนี้ลูก
การส่องหา
อืม
โพนปลวกมันอยู่ข้างหลัง
เออ
บัดนี้เลยหันไปเบิ่งไปเห็นโพนปลวกอู้มันคือใหญ่แท้ว่าว่าซั่นเลยย่างเข้าไปลี้
โอ้ เออ
ไปลี้ข้างใน
เอาไปลี้อยู่ข้างโพนปลวกอ่ะ
ไปลี้อยู่ข้างโพนปลวกบัดนี้งวกจั่งใดบุงวกไปงวกมาไปเห็นเลข
โอ้
ขึ้นเป็นเลข4
นี่ ใหญ่เลยบ่
ใหญ่
ตัวสีใดลูก
มันก็สีธรรมดาน่ะ
เออ
มันนั่นเป็นอันปลวกนูนๆขึ้นเป็นเลข 4กับเลข 7
โอ้ แบบปลวกมันเฮ็ดอันเฮ็ดทางมันไปนั่นน่ะ
ครับ
เป็นตัวเลข อ๋อเฮี้ยงกันเลยบ่
เรียงกัน
4 กับ 7เฮี้ยงกันลองซองอยู่ ปาดตัว บัดนี้น้องไผเฮ็ดไหนบัดนี้
ก็ เลยฮู้ว่าซั่นดอก
โอ้
บัดนี้พอดีเพิ่นย่างมา บัดนี้ผมเลยทำท่าหาเก็บฟืนไว้
เออ
เอ้ามาเฮ็ดหยังเลยโอ้มาเก็บฟืนว่าซั่น
เออ
มาเก็บฟืนดังไฟ
เออ
ผิงหนาวว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้เก็บเอาเก็บเอาโลดว่าซั่น
เออ
บัดนี้ ก็ย่างไปก็สะดุดตื่นก็ส่ำนั้น
โอ้ยังกระตื้นขึ้นเลย
ตื่นขึ้น
ปาดตัว เห็นสองตัวเท่านั้น
สองตัวเท่านี้
โอ้โห เลข4กับเลข7แต่ตอนเพิ่นนั่นอยู่ทางเถียงนานี่ปู่นี่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่
ยังมีอยู่
ปู่กับย่า
ปู่กับย่าแต่ว่า ปู่เฒ่าตายแล้ว
โอ้ปู่เฒ่าแท้ๆเพิ่นตาย
ตายแล้วยังแต่ย่า
โอ้ปู่ทวดนั่นตายเหลือแต่ปู่ บ่ทวด เพิ่นไปจังไดค่อยไปคุยกันอยู่เถียงนาลูก
จักบ่รู้คือกัน
แต่ว่าความฝันให้ไปเห็นเพิ่นอยู่หั่น
มันเป็นป่ายาง ป่ายางของนะของอัน นะยายโอ้ย เพิ่นชื่อหยังก่อนเนาะ ของย่าของย่า ของย่าอั่นเพิ่นมาเช่าป่ายางบัดนี้ไปปลูกอั่นเถียงนาอยู่หั้น อยู่ในป่ายางน่ะย่างไปนาไปเล่นนำหมู่ เลยไปเห็น
เพิ่นเราขึ้นไปคุยกันทางเถียงนามาติ
ไปคุยกัน
บาดนี้อันผู้สิแบ่งให้หั่น เป็นผู้ใดเป็นลูกเพิ่นบ่
เป็นลูกปู่ทวด
โอ้ เพิ่นได้บ่สองคนที่ว่าเพิ่นแบ่งให้
ก็
เพิ่นฮู้จักบ่
บ่เพิ่นคุยกัน
คุยกันเพิ่นคุยกันซื่อๆ
คุยกันซื่อๆ
โอ้ตกลงว่าสิให้ผู้นี้7ไร่ผู้นี้4ไร่ อ๋อ วันนี้น้องไผ่เห็นเพิ่นลุกขึ้นน้องไผ่ก็เลยแล่นไปรีติ
แล่นไปลี้
โอ้ ไปเห็นเลขอยู่ข้างจอมปลวกว่าติ จอมปลวกใหญ่บ่ลูก
ใหญ่ สามคนโอบพุ่น
โอ้ สูงปานกับเจดีย์บ่คือคล้ายๆเจดีย์บ่ปลวก
คือ มันนั่น ใหญ่ส่ำนี้เนาะบัดมันยอดขึ้นจั่งซี้
โอ
เป็นยอด้ขึ้น
คล้ายๆเจดีย์เลยว่าต่อ
คล้ายๆเจดีย์
โอ้ อันปลวกมันเฮ็ดทางเฮ็ดหยัง มันเลยเป็นตัวเลขบ่ติ
ครับ
โอ้ตัวงามบ่ลูก
งาม
ตัวสีกับจอมปลวกกันติ
สีเดียวกันแต่มันบ่แม่นเลขอาราบิกเป็นเลขไทย
โอ้74บางกลางเลยบ่ติ โอ้ สองตัว74บางกลางเลย โอ้ยปากกา โอ้ น้องไผ่ก็เลยตื่นเลย
ครับ
แต่คำเพิ่นเว้าเพิ่นว่าสิ ให้7ไร่นี่ให้ผู้หนึงก่อน
ครับ
แต่ผู้หญิงนี่สิได้4ไร่ว่าติ
ผู้หญิงสิได้4 ไร่
โอ้ ผู้ชายนี่ได้7ไร่ผู้หญิงได้4ไร่ ห่วยมันก็มีหยัง74 47ตัวเดียวคนแล้วเนาะ7เห็นแต่ว่าตัวเห็นเลขคือ47บ่ลูก
ครับ
47ลงให้ซ้ำนี่7กับ1คล้ายๆกัน เลขกันเอาไว้ ให้เป็น47 41แต่ตัวเน้นๆนี่ก็47เนี่ยตัวเห็นชัดๆเนาะ ทุกคนเว้ากัน เขียนไว้ก่อน 74 ก็ถือว่าเขียนแต่ 47 อีกแล้ว เอา โอ้ย อ่ะ น้องไผ่ ครับ เอฟซีครับ ความฝันของน้องไผ่นะครับเนาะ ปู่กับย่าสิแบ่งที่ให้ลูกเจ้าของ แบ่งให้ลูกผู้ชาย 7 ไร่ แบ่งให้ลูกผู้หญิง 4 ไร่ ว่าซั่นครับ เอฟซีครับ เห็นเลขอยู่จอมปลวก 47 ตัวเดียวนะครับเนาะ มันเคยมีหลายอันหลายอย่างนะครับเนาะ คันว่า 47 ปุ๊บ 7 กับ 1 คล้ายๆ กัน ก็เลยกันเอาให้คือ 41 ครับ เอฟซีครับ เป็นแนวทางเลยครับเด้อ เอฟซีครับผม สำหรับเอฟซีที่ติดตามน้องไผ่เนาะครับเนาะ ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ มักกะจัดขัดกะผ่านนะครับเนาะ มักชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานของผู้เฒ่าพารวย พ่อไสวพารวยด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ครับ เอฟซีครับผม ก็ขอบคุณขอบคุณน้องไผ่หลายๆ ที่มาให้แนวทางเนาะครับเนาะ ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีน้องไผ่ครับผม